เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมผม KOS BUSTER และเกม Far Cry 3 กันใน part ที่ 3 แล้วนะคุณผู้ชมครับ ก็ใน part นี้เราต้องไปคุยกับเดนิสนะคุณผู้ชมครับ แต่ก่อนอื่นเลยเรามี skill point skill หนึ่งนะคุณผู้ชมครับ ก็Death from Above เนี่ยสามารถ take down ศัตรูได้โดยการโดดใส่แหละ นี่เหรอโอ้ยแจม นี่โดดสูงมากเลยเนี่ย พลังท้าเต่า ว่าแต่เดนิสมันอยู่ไหน อ๋อเดนิสอยู่ที่อามานากิเลยนะครับงั้นเดี๋ยวจะ fast travel ไปที่อามานากิเลยแล้วกันนะผู้ชมครับ ตัดเข้าสู่ห้องของเรา จริงๆก็เป็นห้องของอีลุงแต่ว่ายึดแล้วนะครับ <laughs> ยึดซะเลย ก่อนไปผมจะซื้อปืนกันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีช่องเก็บปืนเพิ่มแล้วนะ ก็เรามีปืนกลนะครับที่สามารถยิงได้ไกลแต่ผมจะซื้อ shotgun แล้วกันนะ ได้เป็นปืนยิงใกล้นะครับ มี M133 กับ 1887 1887 นี่ status ดีกว่านะครับ ก็ ราคาเราสู้ได้อยู่นะ ซื้อเลยแล้วกัน ไม่ต้องคิดมาก ตังค์ไม่ตายก็หาใหม่ได้ อ่ะ ใส่เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ ไหนดูซิความเท่ของปืน อันแน่ นี่เป็นแบบนายพรานเลยเนี่ย โอเค ไปหาไอ้ลุงแป๊บ ลุงผมมาแล้วมีอะไร จะ เอ้ย โอ้โห ลุงมันเรียกมากินหมูหันนี่ว่า ลุงผมกินหมูหันนะ ผมอยากกินหมูหัน
What's happened?
เกิดอะไรขึ้นนะ ลุง
Vaas prepares to attack our village.
วัดเตรียมจะโจมตีหมู่บ้านเราแล้ว
He is gathering weapons even as we speak now.
เขากำลังเริ่มอาวุธ อยู่
My friends are in trouble too.
แต่เพื่อนผมก็กำลังมีปัญหา
What did the message say?
They've been taken to somewhere called PC.
คือพวกเขาเนี่ยถูกพาไปที่ PC
Vaas is gonna ransom them and then sell them anyway.
วัดจะต้อง เรียกค่าไถ่พวกเขาแล้วก็ขายพวก เขาอ่ะ
This is good then. You have time.
ก็ดี เรามีเวลาพร้อมอยู่
Jason, please,
เจสัน
fight for us.
ฟังนะ
The Rakyats will be murdered.
สู้เพื่อพวกเรา พวกลา เคียสเนี่ยจะถูกฆ่า
If you can sabotage the weapons, it'll weaken Vaas.
ถ้าเกิดว่านายไม่ ช่วย
He'll be easy to kill.
แต่ต้องไปจัดการทำลายอาวุธของพวกมันซะ
I'll do it.
ผมจะทำครับ
Ah, I knew we could count on you.
ว่าแล้วว่าพวก เราต้องฝากความหวังไว้ที่นายได้
The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle.
แคมป์ของพวกโจร สลัดเนี่ยมันอยู่ที่กลางป่า
Shut off the alarm first,
ปิดระบบรักษาความปลอดภัยก่อน
okay? If it is triggered, they will secure the weapon shed.
แล้ว ก็เอาอาวุธ มา ขโมยระเบิดของมัน
Steal the explosives,
แล้วก็ทำลายอาวุธของพวกมันทั้งหมดซะ
then destroy the weapons. You got that?
นายทำได้ไหม
Okay.
โอเค ได้อยู่ลุง
Good luck.
ได้เลยลุง แต่ขอหมูหันกินก่อนได้ป่ะ คือหิวมากเลยอะลุง ไม่งั้นมันทำภารกิจไม่ไหวไง เนี่ย ลุงผมขอแบบสักแอมหนึ่ง ถ้ากลับมาแล้วไม่ได้กินนะลุง แต่ทำภารกิจก่อนแล้วกันนะผู้ชมครับ เป้าหมายอยู่ห่างจากเราประมาณ 700 เมตรจากตรงนี้นะ ก็ รถหายหมดเลย เดี๋ยวดูแมปก่อนทำไมไม่มีรถเลยวะเนี่ย ไม่มีรถจริงๆด้วยเหมือนต้องเดินไป ชีวิตเศร้ามากๆแต่ เดินไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก เฮ้ยมีเสียงรถเดี๋ยว ไอชุดแดง โอ้นี่มันแก๊งเสื้อแดงมาอีกแล้วแหละมากูลองปืนเลยแล้วกัน ชาร์จยิงเลย ยังไงไปไหนแล้ววะหายเอ้ยเดี๋ยวมันแอบตรงไหนนี่ไงเอาไม่โดนได้ไง ไม่โดนได้ไงเนี่ย มาลืมลองปืนเลย เอาเดี๋ยวผิดเว ผิดเวเฮ้ยมากันเพียบเลยกูไปก่อนละเพื่อน ไปสลดไปโอ้ชนอะไรเดี๋ยวกระจกข้างหายเลยมั้งเมื่อกี้โอ้โห ยิงกันสนั่นบันไหวยังไปไม่ถึงภารกิจเลยกู แต่ในความโชคร้ายยังมีความโชคดี ได้รถมาขับแล้วเว้ยนะครับ แป๊บเดียวน่าถึงเนฟผู้ชมอยู่กับผมนะใจเย็นนะครับใจเย็นไม่ต้องรีบขับนะครับอยู่กับผมนะผู้ชมอยู่กับ เดี๋ยวหลุดโค้งไหมไม่หลุดนะครับจังหวะนี้ไปต่อเรื่อยๆนะครับข้างหน้านี่เลี้ยวซ้ายมาก่อนเอานกบินโฉบเลยยังไงจังหวะนี้สะพานลอยข้ามมาก่อนสะพานไม้อันแข็งแกร่ง ข้างหน้าตรงนี้ เฮ้ยถึงแล้วนี่หว่าลงเลยแบบนี้ อ่ะมาถึงยังปลอดภัย รีโหลดรอเลย โอเค พร้อมแล้วนะครับก็ นี่มีอะไรว่าดาวแดงๆ เดี๋ยวไปทำภารกิจหลักก่อนอะไรไม่รู้เนี่ย ไปภารกิจหลักให้เรามาตรงนี้เนี่ย เป็นเหมือนจุด จุดนัดพบเหรอจุดเหมือนสอดส่องอะไรอย่างงี้ปะ
Here's the camp.
นี่ไงแคมป์
Now for the alarm.
เดี๋ยวเราไปปลด alarm เราสามารถ tag ได้เหรอไหน อ๋อตรงนี้มีตัวหนึ่ง ตรงนู้นเห็นชัดเจนตัวหนึ่ง ตรงนี้บนหลังคาตัวหนึ่งนะครับ หลังกล่องตรงนั้นตัวหนึ่งโอเคมีอีกปะ ตรงนี้ชัดตรงนู้นชัด ตรงนู้นมีด้วยโอเค ตรงนี้ เฮ้ยอะไรแดงๆตรงนี้ น่าจะหมดแล้วนะหรือเปล่า โอเค ก็เดี๋ยวจะเล่นตัวนี้ก่อนเลยนะครับแล้วค่อยไปตัวตรงน้ำนะ ตรงมาตรงนี้นะครับเอ้ยเดี๋ยวมีคนเห็นนั่งก่อน ไม่ได้เห็นอะไรเราเป็นเต่าตัวหนึ่ง เป็นเต่าตัวหนึ่งที่กำลังเดินข้ามถนนแน่เนี่ยเป็นเต่าอยู่คานอยู่เนี่ยเต่ามันต้องลงน้ำไงมันต้องมาตรงน้ำตรงนี้มีตัวแบบมันนั่งทำอะไรไม่รู้เนี่ย เราจะไปกระซวกไส้มันอย่างแนบเนียน โอ้มันรับมีดแหละ รับมีดอะไปรับโตะไอ้นรกกระซวกไส้คอหาย ตรงนี้ครับตัวต่อไปเป้าหมายของเรา เหมือนมันจะหันหลังตลอดเวลานะตัวนี้ ลองดูนะครับ อ่ะ ขึ้นมาตรงนี้ก่อนอย่ามีเสียงเบาๆไว้
I had it with those rebel bastards.
ได้ไหม ทำอะไรวะ เฮ้ยฉี่ มีการฉี่ด้วยโอ้โห ท่อแตกมันเลยนะลุง ไอฉี่ต่อไอ้นรกกระซวกไส้ โอเค ต้องไปจัดการกับอารามก่อนนะครับ ก็ ตรงนี้มีว่ะ แต่อาจจะไม่เห็นว่าเราหมอบคลานมานะการนั่งย่อทำให้ศัตรูไม่ค่อยเห็นเราเนี่ย
And what the fuck is that smell?
นะ อารามตรงนี้มีอย่าเพิ่งบ่น บ่นอะไรลุง
More reinforcements.
ลุงเสื้อแดง ลุงเสื้อแดงเดี๋ยวเสร็จแน่ตัวนี้ อะไรวะ ดูปืนเหรอไปดูในนรกกระซวกไส้คอหาย โอเค ตรงนี้ด้วยละกันนะครับเคลียร์ไปให้มันแบบ เยอะๆนะครับ ทำอะไรอ่ะ หันหน้าอยู่เนี่ยเดี๋ยวล่อมันด้วยการโยนหินเลยกัน ไปตรงนู้นเลย มีการผิวปากมีการผิวปาก ไม่รู้ซะแล้วว่าความตายกำลังมาเยือนกระซวกไส้คอหาย เหลือ3ตัวตรงนู้นนะครับ แต่ว่าเป้าหมายเรานี่เข้าอ่ะ4นี่ว่า แต่ว่าเราเข้าตรงนี้ก็จะจบใช่ไหมแต่ผมอยากเคลียร์ก่อนนะขอเคลียร์ก่อนได้ไหม เพื่อความมันในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ย stealth kill กันยาวๆไปมันๆเลย เนี่ยตรงนี้มีทางขึ้น หมอบก่อนเดี๋ยวมันได้ยินเสียงเท้านะครับ ค่อยๆขึ้นกูติดแล้วเนี่ย ค่อยขึ้นไปแบบนี้ไม่หันมาก็กระซวกไส้คอหาย ข้างล่างยังไง รู้กันแล้วกันขอผมจับขอผมทัช เฮ้ย มึงเห็นกูได้ไงเนี่ย กี้ยังไม่เห็นเลวหูเลยวะ
Get a grip. You're just looking.
มันมาปะเนี่ยโอ้โหมาแน่
Better keep my eyes open.
มาปะเนี่ยอย่านะ ไม่เห็นไม่มีลายข้างบนนี้ไม่มีเลยไม่มีคนอยู่
Shit! Whose body is that?
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เสือหรือเปล่า โอ้โห มาเป็นตัวเลยโอ้โห ยิงเสืออ้าวเสือตายเฮ้ยมันยิงเสือเราว่ะ เสือเราหรือเปล่าไม่รู้มันช่วยเรา มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งตัวนั้นไม่ได้แท็กด้วย ไหนวะนี่ต้องยิงแล้วมั้งงี้ แท็กก่อน เก็บของก่อน medkit ใช้ยาแล้วเก็บ medkit ได้ใช่ไหม เอาไม่เห็นเก็บเลย ทำอะไรได้วะเนี่ย medkit เอ้ามึงมายังไงวะเนี่ยมึงมายังไงวะลุง ตรงนี้ เอาหายงง มานี่ก่อน สุดท้ายแล้วเนี่ย อ้อมไปนู่นเลย อ๋อมันจะไปเปิด alarm แต่ผมอันนี้ไปแล้ว disable ไปแล้ว <laughs> มาเปิด alarm โอ้โหลุงเอ้ย เนี่ย เข้านี้ก่อนทำภารกิจ โอ้โหนี่เป็น คลังอาวุธ เราสามารถกด interact ได้ นี่เก็บไม่ได้เหรอ interact ได้อันนี้ เอาเดี๋ยววางระเบิดกูไปก่อนมีตับถอยเอาเดี๋ยวออกก่อนอีก10 วิเดี๋ยวระเบิดมึงเจสันเอาใครมามีเพื่อนมามีเพื่อนมาแต่กูหลบก่อน หลบตรงนี้แหละโอเค ไหนระเบิด2 1ระเบิด ว้าว <laughs> เฮ้ยตรงนี้มียิงไปก่อน มาต้องสู้นะครับหัวแตก หมดไหม หมดยัง เฮ้ยยังไม่หมด มันมา โอ้มึงเห็นตั้งแต่ตรงนู้นเลยเหรออ้าวเดี๋ยว อยู่ๆก็ผ่านภารกิจเฉย
Piece of
เจสันทำงานได้ดีเลย
Tell me about your friend.
เอาล่ะบอก เกือบเพื่อนมา
The radio said Boss was recording ransom videos at PC.
คือ วิทยุมันบอกว่าจะมีการเรียกค่าไถ่ที่ PC
Pirates Cove.
Pirate Cove นี่
We call it Sunset Cove.
เราเรียกมันว่า Sunset Cove
Prison.
ที่นั่นเนี่ยมีคุกอยู่
Jason,
จำไว้เจสัน
you receive from
พลังของนายเนี่ยในการเดินเส้นทางจะทำให้นายสำเร็จลุล่วงนะครับ เดี๋ยว มันมีตัวนี้มาเนี่ย แต่เราผ่านแล้วใช่ไหมเนี่ย เราผ่านแล้วเดี๋ยวเราไป fast travel ไปเลยแล้วกัน อยู่แถวไหนวะ อ๋ออยู่ตรงนี้ งั้นเราไปใกล้สุดก็ต้องไปที่แมนชั่นของด็อกเตอร์แนทเนี่ย อ่ะไปเลย teleport หนีพวกมัน เป้าหมายของเรานี่จะอยู่ห่างออกไปประมาณ800กว่าเมตรเลยแหละ ไกลมากๆเฮ้ย อันนี้ใช้ได้ปะเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะมีการแบบบินถลาลมด้วยอะ จริงปะเนี่ย เฮ้ยได้ว่ะ นึกว่าเป็นฉาก เอาแล้ว glider นะครับเครื่องร่อนนั่นเอง อย่างสูง เห็นแล้วปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนจะเป็นลมเลย โอ้งี้ก็ง่ายหน่อยนะครับเป้าหมายเรา ห่างไปประมาณ500-600นี่แป๊บเดียวถึงเลยมั้งเนี่ย แต่ปัญหาคือมันลงยังไงวะ <laughs> ชิบหายเอ้ยมันเร็วขึ้น เรางอหัวลงแล้วมันเร็วขึ้นนะเนี่ยเดี๋ยว เลยผมว่ามันจอดไม่ได้ ยังไงดีวะเนี่ยคุณผู้ชมครับดูดิโคตรเร็วอ่ะ นี่ใกล้ถึงแล้วเนี่ย300กว่าเมตร ผมว่าผมลงธรรมดาไม่ได้ว่ะผมลงน้ำได้ไหมผมลงน้ำดีกว่าไม่งั้นมันอยู่ไม่รอดจริงเป้าหมายตรงนู้นเราลงน้ำตรงนี้ก่อนเอามีคนโทรมามึงจะโทรอะไรตอนนี้ ลงน้ำยังปลอดภัย นี่เดซี่นะ
Search going?
ฉันขอยืมมือถือของด็อกเตอร์มา
I'm getting closer. How are you?
The doctor moved me to this cave under his house.
ด็อกเตอร์เนี่ยเอาฉันไว้ อยู่ในถ้ำ
It's safer since the pirates come to buy from him all the time.
ใต้บ้านของเขา มันปลอดภัย
But get this, I found something down here.
เพราะว่า ตอนนี้โจรสลัดมันจะชอบมาซื้อ
You have to see it.
ของบนบ้านน่ะ
Okay.
โอเค
I'll meet you there later.
ไว้เจอกันพร้อมกับเพื่อนคนอื่นนะ
Hopefully with our friends.
หวังว่า
Great.
เยี่ยม
Bye.
บาย คือแบบ โทรมาทำไมตอนแบบกำลัง <laughs> หน้าสิวหน้าขวานจริงๆสแกนก่อนเลย เราจะต้องฆ่า camp operator เพื่อเอากุญแจของคุกมาแหละ ตรงนี้มีอีกลืมเลย ตรงนี้ก็มีเดินออกมา แน่นหนาเหมือนกันนะตรงนี้ แล้ว camp operator อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้มีตัวหนึ่งนะครับ อยากลอง skill อะที่มัน เดี๋ยวขึ้นนี่ก่อนเอ้ยเดี๋ยวมันเห็นเอามึงหันมาได้ด้วยเหรอโอ้โห skill กวดลองเลย skill กวดลองเลย alert แบบนี้ต้องบูต้องบูว่าจะลอง skill กระโดดทับหัวซะหน่อย headshot ไปเพื่อน ชิบหายแล้ว alert alert อย่างรุนแรง alert อย่างรุนแรงอย่างรุนแรงโอ้โหไกลมาก ไม่โดนเลยนี่กูยิงไม่แม่นหรือว่ายังไงวะเนี่ย โดนสักนัดนึงดิเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้แล้วแบบนี้ต้องไปใกล้ๆเดฟ ยิงหมดแม็กเลยเมื่อกี้เหมือนจะไม่โดนสักนัด ตรงนี้มีตัวหนึ่งเป้าเล็กมากอ่ะ ไม่น่าได้ว่ะถ้าเล็งหัวแบบนี้ แต่ว่าก็ต้องยิงไปก่อนไม่งั้นเข้าไปใกล้ๆอาจจะตายได้ เนี่ยมันไปโดนเลยวะโอ้โหยากจริง เราไปใกล้แล้วใช้ลูกซองดีกว่า ยังไงครับเพื่อน หลบหลังเรือไว้ก่อนนะ โอ้โหบ้านแตกแต่ตัวไม่แตกบ้านแตกแต่ ตัวไม่แตกได้ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรระเบิด มา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคตรงนี้มองนี้เอ้าเดี๋ยวตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีเหรออย่าเพิ่งยิงผมผมขอเวลานอกได้ไหมครับมีใครก็ยิงอ่ะ ยังไงตรงนี้ เดี๋ยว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  ไอจุดเหลืองๆนี่คือกุญแจคุกอยู่ตรงนี้ปะเนี่ยเดี๋ยวขอยิงนี่ก่อน เฮ้ยตรงนี้มี เนียนเลยนะ ไม่ได้แท็กไว้นะครับตัวเมื่อกี้ ตรงนู้นก็เหมือนจะมีตัวเห็นเราแต่อยู่ไกลมากหรือเปล่า ดีป่ะโอเคเราได้กุญแจของคุกมาแล้วนะครับ ทีนี้
Now where are the ransom videos being
ต้องหาทางเข้าไปให้ได้โยนระเบิดไปก่อน สวยงามไปเลยจังหวะนี้เหมือนจะทางสะดวกเหมือนจะทางสะดวกครับตรงนี้หลบตรงนี้ก่อนโอเคโอ้โหมากันลืมเลยเปลี่ยนเป็น shotgun นี่ไงล่ะหนึ่งดอกหลังยังไงจังหวะนี้หลังด้านไหนด้านนี้ก่อนแล้วกันโอเค โอ้โหตรงนั้นลึกๆเดี๋ยวฮิวก่อนเลยจุดนี้อืดโอเคมันมายิงถึงที่เลยเหรอเนี่ย ว่าจะไม่ alert แล้วนะ ว่าจะไม่ alert แล้วนะ ขึ้นมาตรงนี้ก่อน ดูด้านบนครับดูด้านบน บูเลยบอกเลยว่าบูเลย ตัวหนึ่งตรงนี้ ตัวหนึ่งตรงไปไหนแล้วเพื่อน ตามจุดนี้ตาม ไหนนี่ไงแล้วหัวแตกไป เก็บกระสุนเก็บกระสุนโอเค ลุ้นกันหน่อย อันหลังไปยิง โอเคสวยเดี๋ยวมาเพียบจุดนี้มาเพียบมันมาจากข้างในครับผู้ชมครับ ยังไงดีวะเนี่ย ได้อยู่มั้งมีลูกซองค่อยๆไปครับยิวไปด้วยในตัว นี่ไงเล่ามาเหรอ นี่ไงเล่ามาเหรอล่วง ดีเนี่ยเอาลูกซองมา คิดถูกมากๆที่เอาลูกซองมาเลยเพราะว่ามันยิงระยะใกล้โคตรดี มา พร้อมแล้ว ลิซ่าฉันมาแล้ว ข้างล่างมีเนฟข้างล่างมี นี่ไง หัวแตกตรงนี้ตัวหัว แตกโอเค ตัวนี้อยู่ไหนตรงนี้โอเคอ้าวมันวิ่งมาแบบนี้เปลี่ยนเป็นลูกซองเลย นี่ไงเล่าเพื่อนลอยเลยไหมเล่า อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวมี เรียบร้อย โอ้ตรงนี้ยาบ้าเพียบเลย นี่มันส่งยากันนี่หว่านะครับ โอ้โหเดี๋ยวมาเป็นลังเลยเนี่ย ตรงนี้มีโอเค เฮ้ยเสียงลิซ่าดิ เสียงลิซ่านะครับเมื่อกี้ ตรงนี้มีของรูทก่อนโอ้ได้การ์ดมา ได้ตังมาโอเคคุ้มตรงนี้มีตังคุ้ม เอาตังมาอย่างคุ้ม มีตัวหนึ่งกำลังมาตรงไหน ไหนวะ อยู่ข้างบนนั่นเหรอ เฮ้ยมันโยนระเบิดมาหรือเปล่า ไม่โดนไม่โดนเว้ยเพื่อน ยังไง ไหนวะ นี่อ่ะนี่อ่ะ มีการตามมาจากข้างหลังด้วย อ่ะเข้าประตูนี่มา ลิซ่ามาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว
It's a video. She's not here.
เป็นวิดีโอนี่เธอมันอยู่ที่นี่ เอานี่เป็นกับดักเหรอแล้วตรงนั้นมีเสือ
Please. No.
ไม่
To say mom, dad.
ทำไมไม่ say mom and dad หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยววาสแกอยู่ไหนเนี่ย อ่ะกูติดแล้วเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวกูตกใจเสือ เอาเดี๋ยวโอ้โหหลังมา โดนครับจุดนี้ ไม่ทันตั้งตัว มันเล่นเราซะแล้ว ตัดมาที่ไหน เฮ้ยเพื่อนเราสองคนเลยเหรอ แล้วไอ้วาดมึงทำอะไรเนี่ยโอ้โหมันเต้นพร้อมกับเอาโยนใส่หน้ากูอีกน้ำมัน นั่นนะเมื่อกี้
Who gave you that ink?
ใครให้หมึกรอยสักกับแก
I asked you a question. Who gave you that ink?
ฉันถามแกใครให้หมึกกับแก
Citra give you that ink? My sister give you that ink?
ซิต้าเหรอ
Huh?
พี่สาวฉันให้หมึกกับแกเหรอ
You think that makes you one of us?
แกคิดเลยว่าแกเป็นผู้เดียวกับพวกเราแล้วอ่ะ
That makes you like me? Huh?
แกคิดเลยว่าแกทำให้ฉัน ชอบแกได้
California boy, Don, Jungle Fever.
แคลิฟอร์เนีย boy
I'm gonna drive.
เดี๋ยวฉันก็เอากระสุนไปเป่าสมองของพี่สาวฉัน เหมือนกับที่ฉัน
Like I did your brother Grant.
ทำกับแกนยังไงล่ะ ไปตายซะ
Fuck you. Jason.
นายกำลังโกรธเจสัน
You
นายกำลังโกรธ
are angry.
ฉันเข้าใจนะ
I get that. I get it. I mean, without family,
ฉันหมายถึงถ้าเกิดเราไม่มีครอบครัว
there was a time where I'd do anything for my sister.
เราจะกลาย เป็นใครก็ไม่รู้
The first time I ever killed was for my sister.
ครั้งแรกที่ฉันทำเพื่อครอบครัวฉันก็ฆ่าคนเพื่อพี่สาวฉัน
Her, no, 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 no.
แต่ว่ามันไม่พอ
You see, you think about our loved ones, right?
ไม่ไม่ ไม่ แกเข้าใจไหม
Fucking loved ones.
เวลาคนที่เรารักเนี่ย
They come and blindside you every fucking
มาแทงแกข้างหลังทุกครั้งไง ล่ะ
I say, boss, boss, who the
วาส เกิดอะไรขึ้น
is it going to be?
มันจะเป็นฉันหรือเป็นมันที่ตายเข้าใจไหม
Them!
แบบว่าแกรู้ไหม
Like, you know,
ทุกครั้งที่เราคิดแบบนี้
like they fucking think
เนี่ยมันก็เพราะเราจะ มี choice ให้
that I need to make a fucking choice.
เลือก
By the way, this lighter really sucks.
แต่ว่าไฟแช็กนี่มันกากมาก
So much for poetics.
ช่างมันพูดมามากพอละ
Bad that Citra had to hook you up.
มันคงเป็นการแย่ถ้าเกิดว่าซิต้าเนี่ย
Got it you used to maybe.
ให้หมึกกับแก มันโอเค
All right.
อย่าร้องไห้
It's okay. Jason,
เจสัน
I swear to God, man,
ขอสาบานกับพระเจ้าเลย
it's truly beautiful.
มันเป็นอะไรที่สวยงามมากถ้าเกิดว่าแกเตรียมพร้อมจะตายเพื่อคนที่แกรัก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เจสันไม่เดี๋ยวกูก็ไม่เนี่ยกูก็ไม่เหมือนกันลิซ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ามันพาตัวเพื่อนอีกคนนึงไป โยกจุดนี้โยกต้องหนีไม่หนีกูก็กลายเป็นหมูหันแทนในตัวต้น part แน่ๆ เอาเดี๋ยวตกมาล่างเลย เอาพื้นยังไม่ตกยังไม่หายตกอีกชิบหายโอ้โหอย่างสูงเว้น ไม่ตายได้ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิซ่าอยู่ข้างบนนะครับ ลิซ่ากำลังไปช่วยแล้วไปช่วยลิซ่านะครับ checkpoint ขึ้นไปทางไหนเราทางนี้โอเคอีก3 นาทีอีก3 นาที ซ้ายตันขวาไปได้โอเค
I'm on my way.
ตรงนี้ไป ตรงนี้ยังไงเอ้ามีน้ำไหลออกมา อ๋อตรงนี้มีท่อใช่ไหมโอเค ตรงนี้ไปได้โอเค
I gotta shoot the pipes.
ต้องยิงท่อโอเค ใช่ไหม เยี่ยมอีก2 นาทีครึ่งทันอยู่มั้ง ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวไฟไหม้ <laughs> ปัดไฟกันหน่อย
There's fire everywhere.
ไฟไหม้ทุกที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวขึ้นมาตรงนี้นะครับ ไงต่อ ตรงนี้เหมือนจะยังไม่ไหม้ โอเค ขึ้นมาตรงนี้ เดินไปเรื่อย
I can see the door.
ลิซ่าเจอประตูแล้วกำลังไป โอเค ตรงนี้ใช่ไหมโอเค กด W โอเค ไปเรื่อยๆครับ ซ้ายโอเคซ้ายถูกต้อง ได้ยินแล้วลิซ่ากำลังไป ไอ้เดียวพื้น
Not that way. Definitely not.
เริ่มใหม่ปะเนี่ย เฮ้ยขึ้นมาได้อยู่ ขึ้นมาแล้วตรงนี้มีวาล์วยิงก่อน สวย แสดงว่าต้องไปทางนี้ ขวามือไปได้ ตรงนี้
I can't take any more of this heat.
ทนความร้อนอีกไม่ไหวแล้วเนี่ยค่อยๆไป เจสันสู้ๆค่อยๆไป ยังไงต่อ พอขึ้นตรงนี้โดยการเดินตรงนี้โอเค ตรงนี้มีเถาวัลย์อ๋อมีเชือกโดดได้โอเคสวย ยังไงต่อตรงนี้ถึงแล้วนี่ ลิซ่าใจะเย็นฉันมาแล้ว
Coming!
ทันเวลานะครับ
I'm here.
อย่าห่วงไปเลยฉันมาแล้วโอ้ my god พวกเขาโอลิเวอร์ไปเขาโอลิเวอร์ไปเฮ้ยเราทำอะไรไม่ได้
Okay, go.
โอเคต้องหนีก่อนฉันมีไอเดียดีอยู่ ไอเดียคืออะไรวะเจสันเดี๋ยว ไม่
Oh no, I can't do this!
ฉันทำแบบนี้ไม่ได้
It's the only way down.
นี่เป็นทางเดียว โอ้เวทโดดแล้วกัน เดี๋ยวโอ้โหตรงนี้มันก่อสร้างกันอยู่ดิ ร่วงแบบนี้ จับไว้โอเคสวย เอายังล่วงต่อ ลงมา เจ็บนิดนึง แต่เหมือนจะทนได้
Over there,
ตรงนั้น
truck.
มีรถอยู่ ไปไปไปลิซ่า ลิซ่าไปก่อนเลย โอ้โหพวกมันมาแล้วไง นึกว่าไปหมดแล้วแม่งเอ้ย
Lisa, you
ลิซ่าเธอขับนะ
drive.
โอเคหลังมาวะเนี่ย ไปครับครับ
Damn it, it won't start.
เวนเครื่องไม่ติดเครื่องไม่ติดเข็นเข็นเข็นโอเค ได้อยู่กดรัวๆต้องกดด้วยต้องกดด้วยจุดนี้
Let's go, Jason.
มาเลยเจสันเยี่ยม ไปเลยเว้ย เอาเดี๋ยวมึงชักปืนมาทำไมเจสันกู reload รอเลยแสดงว่าไม่จบแค่นี้เหรอ ว้าว
See that
เธอเห็นการระเบิดนั้นหรือเปล่าโอ้โหนี่ไงการระเบิดมันมาไอเสื้อแดง โอ้โหมีปืนให้ grenade launcher โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ มีปืนดีแบบนี้ ยังไงครับเอาเดี๋ยวไม่โดน ยิงรถระเบิดเลย ตรงนี้มีอีกอ้าวสวยไปดิเอาไม่โดนนะ เดี๋ยว reload ก่อนอย่าเพิ่งยิงขอเวลานอกอย่าเพิ่งยิง ขอเวลานอกก็ไม่ให้กูยิงเลยละกันกูยิงเลยละกันเพื่อน reload ก่อน มา ลิซ่าอย่าเพิ่งบ่น
Don't jerk the wheel!
ลิซ่าขับตรงๆหน่อย
Helping!
นายนี่ไม่ช่วยอะไรเลย <laughs> โอเค นี่มาลองใกล้ๆก่อนละกัน
Drive straight!
เอาเดี๋ยวไม่โดนได้ไงวะอันนี้แหละโดนชัวร์ multi kill จัดไป reload รอ จังหวะนี้ เดี๋ยวมาจากไหนวะนี่ไงเอาเดี๋ยวยิงเลยได้ไงเมื่อกี้
10 and 2!
แหม สวยงามอยู่ reload ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สอดส่อง
Oh my god, oh my god, oh my god.
โอ้ my god โอ้ my god อะไรลิซ่าเดี๋ยว
Faster!
เร็วกว่านี้อีกไหนวะ
Says who?
ไหนวะเอานี่ไงนี่ไงมันยิงแล้วเป๋เลย เอาเลยยิง เลยไปหน่อย โอเคไปเรื่อยๆ
Did you turn off the truck?
เดี๋ยวเธอหยุดรถทำไมเนี่ยไม่มันหยุดเอง
Tickle the key to press the pedal.
สตาร์ทเครื่องใหม่แล้วก็เหยียบคันเร่ง
Me!
หมายความว่าไงอ่ะ เดี๋ยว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 ลิซ่าใจเย็นๆได้ไหมลิซ่า
Front of us!
พวกเขาอยู่ข้างหน้าเจสันข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยเหรอปืนโอ้โหปืนพกเหรอปืนพกจะยิงโดนไอ้โดนอยู่ขังโอเคสวย เอาไปเลยลิซ่าสวยชนมันเยี่ยม ไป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  ยิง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 โอเคสวย หลบไปพวกมึงถ้าไม่อยากตายโอ้โหหลังมาฮิวก่อน โอ้โหมีลูกหลงมาด้วย ลิซ่า มันหันหลังกลับไปดูไม่ได้นะครับ
Losing them!
เราหนีเขาพ้นแล้ว
Faster, faster!
จะอ้วกแล้วเนี่ยไปก่อนไปก่อน
Hell yeah.
พวกนั้นไม่รู้หรอกว่ามันต้องเจอ
Those motherfuckers never knew what hit them.
กับอะไร <laughs> โอเคผ่านแล้วใช่ไหม
We did it!
<laughs> เราทำได้แล้ว เดี๋ยว
You think almost being killed or sold into slavery is fun?
นายคิดว่าการกำลังถูกฆ่าเนี่ย
Hey, Lisa, calm down.
สนุกงั้น เหรอลิซ่าใจเย็น
It's a nightmare.
นี่มันฝันร้ายชัดๆโอเคฟัง
Okay, listen, I'm fixing this.
นะ
Do you know where the pirates took the others?
ฉันกำลัง แก้ไขเรื่องนี้อยู่
They took Oliver to some place called the Bunker.
เขาโอลิเวอร์ไปด้วยอ่ะไป ที่บังเกอร์อะไรไม่รู้
Sure about Keith or Daisy.
แล้วก็มีคีธกับเดซี่อีก
What about Riley?
แล้วไลลี่ ล่ะ
I don't know anything about Riley or Grant.
ฉันไม่รู้ เกี่ยวกับไลลี่กับแกนเลย
Grant's dead.
แกนตายแล้ว
Jeez.
โอ้เจสัน
I'm so sorry.
ฉันขอโทษ แกนนี่เป็นพี่ชายเราใช่
But I found Daisy.
ไหม
I'll find the others.
ฉันเจอเดซี่นะ
Where is she?
เธออยู่ที่ไหนอ่ะ
A safe place.
ที่ปลอดภัย
I'll take you there.
เดี๋ยวพาเธอไปที่นั่นโอเค สวยงาม โอ้โหเมื่อกี้นี่โคตรบูล้างผ่านยิงภูเขาเผากระท่อมมากๆ <laughs> อ่ะลิซ่าปลอดภัย
Daisy told me she's in a cave under the house.
เดซี่บอก ฉันว่าเธออยู่ใน ถ้ำใต้บ้านเหรอ ผู้ชมครับก็ ถ้ำใต้บ้านอยู่ไหนวะ ถ้ำที่เจอเห็ดหรือเปล่า XP ขึ้นแบน โอ้ skill point เพิ่มด้วย เอาเลยครับชมครับก็เล่นกันมากันพอสมควรสำหรับ part นี้แล้วนะครับก็ความคืบหน้าใน part นี้คือเรานะครับได้ลิซ่านะครับกลับมาอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็เดี๋ยวใน part หน้านะครับเราจะไปหาเดซี่กัน แล้วก็พยายามหาเพื่อนคนอื่นๆไปด้วยนะผู้ชมครับยังไงก็ฝากติดตามเรื่องราวของเจสันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไว้แค่นี้คลิปหน้านะครับเจอกัน